สวัสดีค่ะ ปลูกเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆสไตล์บ้านแทนนะคะ วันนี้บ้านแทนจะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดของเฟเรียกาเดียนานะคะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือต้นเฟเรียกาเดียนานะคะ เฟเรียเขามีข้อพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถที่จะติดฝักมีเมล็ดได้เองนะคะ โดยเราไม่ต้องผสมเกสรค่ะ อันนี้คือฝักของเขานะคะ แต่ที่เพื่อนเห็นข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เขายังไม่สุกค่ะ ถ้าเกิดเขาสุกแล้วเนี่ย ฝักเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็สามารถเก็บฝักเขามานะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมาล้างนะคะ มาล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งประมาณ 1-2 วันค่ะ แล้วก็เก็บไว้ประมาณ 15 วันนะคะ ถึงค่อยมาเพาะเมล็ดได้ค่ะ นี่คือลักษณะของเมล็ดเขานะคะ ขั้นตอนในการเพาะเมล็ดเฟเรียนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็คือถ้วยพลาสติกนะคะ อันนี้ก็คือบ้านแทนได้มาจาก การทานขนมแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาใส่ขนมมานะ แล้วก็เก็บมาล้างทำความสะอาดนะคะ ไว้สำหรับเพาะเมล็ดได้ค่ะ แล้วก็มีฝาโดม ไว้สำหรับปิดนะคะ แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะคะ อันนี้ก็คือพีทมอสค่ะ แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะคะ มีขั้นตอนในการทำนะคะ อันดับแรกก็คือ ใส่หินภูเขาไฟลงไปนะคะ เราก็ใส่พีทมอสค่ะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยหน้าให้แน่นนะคะ เกลี่ยให้เรียบค่ะ แล้วอันนี้ก็คือน้ำที่เราใส่ไว้ในถ้วยใช่ไหมคะ ก็ใส่น้ำยาเร่งรากลงไปนะคะ แล้วก็เอาถ้วยแช่ลงไปนะคะ รอสักพักนะคะให้ กระถางตัวดิน เขาดูดน้ำจากก้นถ้วยขึ้นมาก่อนค่ะ ดินเขาดูดน้ำขึ้นมาชุ่มแล้วนะคะ แล้วเพื่อนเห็น ว่าจะเปียกๆนะคะ น้ำส่วนเกินก้นกระถางเนี่ยถ้าเกิดยังเหลือเยอะเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็เทออกได้นะคะ เหลือไว้ให้เขาแค่พอนิดหน่อยนะคะ ชื้นๆติดก้นกระถางไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กระถางเขาดูดน้ำขึ้นมาชื้นดินชื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็โรยเมล็ดได้ค่ะ การโรยเมล็ดนะคะ ก็โรยให้บางๆนะคะ แล้วก็อย่าให้หนาเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหนาเกินไปเนี่ย เวลาน้องเขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะแน่นเกินนะคะ เวลาเรา ขยายน้อง หมายถึงเอาน้องออกจากตัวกระถางเนี่ยนะคะ เวลาแยกน้องออกมาเนี่ย จะแยกลำบากค่ะ ก็โรยให้ทั่วๆนะคะ ให้กระจายกระจายค่ะ เราโรยเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมล็ดที่โรยไว้บนผิวดินพีซมอสนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือปิดฝาค่ะ แล้วก็เอาน้องวางไว้ในที่ ร่มนะคะ แต่ว่ามีแสงส่องถึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องโดนแดดนะคะ วันนี้คือเสร็จขั้นตอนการเพาะเมล็ดแล้วนะคะ บ้านแทนจะมาแนะนำการเพาะเมล็ดเฟเรียนะคะ นอกจากใส่ถ้วยโดมแล้วเนี่ย เราก็สามารถใส่กระถางแล้วก็ใส่ถุงได้อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่หาถ้วยโดมฝาครอบไม่ได้นะคะ การเพาะเมล็ดเฟเรียแบบกระถางก็คือใช้อุปกรณ์เหมือนการเพาะเมล็ดแบบถ้วยโดมนะคะ รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟ บ้านแทนใช้เบอร์ 01 ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินพีชมอสนะคะ ใส่ไม่ต้องเต็มกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางที่เราเพาะเมล็ดเนี่ย กระถางเขามีความสูงเยอะอะค่ะ ก็ใส่สักส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณเศษ2ส่วน3ของกระถางค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินพีชมอสให้แน่นนะคะ ให้เรียบค่ะ เพราะว่าเวลาเราให้เขาดูดน้ำจากก้นกระถางขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวตัวพีชมอสเขาก็จะยุบตัวลงไปอีกนะคะ เกลี่ยแล้วก็กดให้แน่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผสมน้ำยาเร่งรากค่ะ ลงไปในน้ำ อัตราส่วนเพื่อนๆสามารถดูได้จากฉลากข้างขวดนะคะ แล้วก็คนผสมน้ำยากับน้ำยาเร่งรากนะคะ เอากระถางแช่ลงไปในน้ำได้เลยค่ะ เพื่อนๆต้องรอสักครู่นะคะ 5-10 นาทีค่ะ จนกว่าพีชมอสแล้วก็หินภูเขาไฟเขาจะดูดน้ำขึ้นมาจากก้นกระถางนะคะ จนเปียกชุ่มแล้ว เราถึงจะเริ่มการเพาะเมล็ดได้ค่ะ ตอนนี้พีชมอสนะคะ เขาเปียกชุ่มดีแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ เขาจะเปียกๆแฉะๆค่ะ เราก็สามารถเริ่มขั้นตอนการเพาะเมล็ดได้เลยค่ะ นี่คือเมล็ดของเฟเรียนะคะ เพื่อนๆก็โรยลงไปที่หน้าดินของพีชมอสได้เลยค่ะ การโรยเมล็ดนะคะ ก็โรยให้กระจายทั่วๆกระถางนะคะ โรยเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่ถุงค่ะ ถุงที่ใช้คือ 12 คูณ 18 นะคะ ข้างถุงเราก็จะเขียนไว้นะคะว่าชื่อเมล็ดพันธุ์อะไร แล้วก็เราเพาะเมล็ดวันไหนค่ะ เอากระถางใส่ถุงนะคะ เพื่อไม่ต้องให้แห้งนะคะ เดี๋ยวก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ ให้ก้นกระถางเขาชุ่มๆน้ำนิดนึงค่ะ แต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ พอสมควรค่ะ พอชื้นๆนะคะ แล้วก็จัดกระถางให้ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมัดปากถุงนะคะ การมัดปากถุงนะคะ ก็ให้ถุงเขาพองนิดนึงนะคะ แล้วก็ มัดปากถุงด้วยหนังยางค่ะ ที่บ้านแทนจะมัดประมาณ2ชั้นค่ะ การในกรณีที่หนังยางเขาเปื่อยขาดไปนะคะ ชั้นใดชั้นหนึ่งค่ะ เราก็ยังมีหนังยางมัดอยู่นะ เพราะว่าไม่อยากให้อากาศเขาเข้าไปนะคะ ต้องรอจนน้องเขาโตกว่านี้นะคะ เราถึงจะค่อยเปิดปากถุงค่ะ นี่ค่ะ ให้พองนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้เขารีบติดกระถางค่ะ แล้วถ้าเพื่อนเห็นตรงก้นถุงก็จะมีน้ำเจิ่งๆนิดนึงค่ะ มัดให้แน่นนะคะ แล้วก็พันทบให้ดีๆค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าไปค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ พอมีแสง สว่างนะคะ แต่ไม่ต้องโดนแดดค่ะ เราก็ทิ้งน้องไว้อย่างนี้นะคะ จนน้องเขาโต กว่านี้แล้วเขาแข็งแรง ค่อยๆเปิดปากถุงนะคะ แล้วก็เขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถแยกเขาออกจากกระถางได้ค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ด ไปแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเริ่มงอกต้นขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้คือเมล็ดของเขาที่เริ่มงอกแล้วค่ะ จะเป็นสีเขียวๆเม็ดเล็กๆนะคะ วันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการเพาะเมล็ดเฟเรียนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามบ้านแทนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ